เร็วเทเลไปแล้วเอาเลยเอาเลยเอาได้เอาอ๋อไม่ถึง
โอ้โห
เอามันถอยกลับถูกตายดีงั้นอะ เออ เออ เออเออ
เออ
จบ
โดบมา
แม่งแอคโคอันตีถอยกลับมาเพื่อนก็ตายอะดิ
โล เออ
เพื่อนเข้าไปสุดแล้วอะ
ผมมางงเลยว่ะ อืม
ว้าชนะโว้ยเหมือนจะไม่ชนะแต่กูชนะ วู้
คิดถูกจริงๆที่ขายของ damage ทิ้งแล้วออกแทงแม่งหมดเลย